อู้คักเว้ย นี่เนาะ มันจะลงไปนี่มันจะเป็นหน้าผาเลย เลิกบ่ ว้าย <laughs> ป้ารีบเลย เอาไป โอ้
กระติกเสีย
ตอนนี้เราลิ้นน้ำเพลินไปนะคะ เกิบน้องแฟนต้าหาย
แตดผาแซด
เต็ม
ตาดผาแซด
สบายดีทุกคนสบายดีกันยามอยู่ตาดผาแซดอีกครั้งหนึ่งเนาะนี่ก็คือสมาชิกของเฮาสิไปเลาะพาทุกคนไปเลาะทั่วผาแซดเลยเนาะอันนี้ อันนี้เฮาก็กินข้าวอิ่มหลังจากที่คลิปที่แล้วเนาะตอนนี้เฮาก็สิไป ตอนนี้เฮาสิไปลอยน้ำอยู่กองเนาะบ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดรอติดตามเนาะทุกคน สมาชิกเฮามื้อนี้ นี่ นี่เข้าลงไปฮอดกองมันก็ได้เนาะเฮาสิลองลงไปฮอดกอง มีรถคันหนึ่งลงไป ตกกองพุ่นอู้สองคันนะ นี่ทุกคนงามขนาดเลยวิวเนี่ยถูกไหมน้องยูมากเนาะน้องยูมักวิวแบบนี้ก็รถมาหลายขนาดเพราะว่าอยู่กองคุณต้องมีหลายเนาะทุกคนเพราะว่าน้องยูยังอยู่ยอดสุด สมาชิกของเฮาคุณนะ อันนี้คือสมาชิกของเฮาอู้น้ำงามเบิ่ง น้ำงามดี นี่ สวยมาก แนะนำเนาะตาดผาแซดมื้อนี้น้ำเยอะ ทุกคนมื้อนี้ฝนตกแด่แล้วก็เฮ็ดให้น้ำหลายแด่นี่ โอ้ งาม
ไป
นี่ตอนนี้เรากำลังเดินทาง
เอาเกิดไป เดี๋ยว
เพื่อสิไปลอยน้ำอยู่กองเนาะ เดี๋ยวเราก็สิเลาะตามสายห้วยไปเนาะทุกคน งามขนาดเลยโป้
ขันอันนั้น
ปกติบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าลอยใส่เนาะเฮามาครั้งนี้เฮาสิเป็นลอยหมดทุกมอง <laughs> เฮาไปเลาะก้อนไปเลาะก้อนแล้วเฮาจึงมาอันลอย พาทุกคนลงไปเลาะกองหุ่น ข้ามน้ำฟากนั่นไปเบิ่งบ่
มือก็ยานมันยานมือน่ะ
มันมืดวะ เออมืดเรามาทางนี้
ข้ามนี่แม่มันโบเลิกน่ะ
โอ้แม่นเด้อวะ
เฮ้ยว่าอยู่นี่
โอ้คักอยู่ได้เนาะ
หาย
นี่เนาะทุกคนบรรยากาศลงมากองก็สิประมาณนี้นี่ งาม นี่เนาะเฮาสิมาโดดลงนี่เลยเนาะนี่ เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปเลาะบึงกองอีกยังบ่กองอีกเนาะ
มันเลิกก็
มันเลิกกว่าเลิกเลยอีม้อยบ่ไปเนาะ เฮาสิพาเลาะลงไปกองเนาะ
ไป ฉันจะเห็นหน้าผ่านลงไป
อันนี้ก็คือว่ายังบ่ฮู้ว่างามหรือบ่งามเนาะทุกคนน้องยูฮู้แต่ว่าน้องยูต้องลงไปเบิ่งอยู่กองเนาะเพิ่นว่ามีผาอยู่กองตอนนี้ก็คือว่าสมาชิกเขาอีกส่วนหนึ่งอยู่ถึงเนาะเฮามากัน3คนก็คือมีน้องปูน้องเบียร์แล้วก็น้องยูมาเนาะอีกสมาชิกส่วนหนึ่งหันถ่ายรูปอยู่ถึงเนาะแต่น้องยูอดใจบ่ไหวน้องยูอยากลงไปเบิ่งกองเนาะทุกคนสมาชิกของเฮากับผู้ใหญ่ๆเลยผู้เดียวกัน
อายุ
<laughs> โดยที่ผู้เดินลอยน้ำเป็นแด้ บ่มีเพื่อนลอยน้ำเป็นอดตายแล้วเรา <laughs> อันนี้แห้งคักอันนี้นะ โอ้ ยอดนี่ไกลขนาดเนาะ บ่อนจุดที่เฮาอยู่นะแม่นยอดสุดเนาะอันนี้จะเป็นกองอีกลงมาอีกนี่เนาะโอ้ ธรรมชาติมื้อนี้โอเคเลยทุกคนนี่ สวยมากน้องอยู่ซอบอันนี้เอาธรรมชาติมาฝากทุกคนล้วนๆเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปลอยน้ำกัน ไป
ทำเงี้ยว เงี้ยว
ตกลงเราจะมา3คนกันจริงๆใช่ไหมเนี่ย ไม่มีใครตามมาเลย3คนก็มา <laughs> โดยที่มาไกลเติบเนาะตอนนี้ไกลเติบรู้สึกว่าเพิ่นนั่นอยู่พูนเนาะคือยอดอยู่พูนเนาะคนยอดพูน เขาก็คือว่าย่างมาไกลเติบ จากโดยที่ไม่รู้ปะกกปะสาเหตุอะไรย่างมาอย่างเดียว คือแบบว่าโอเคสุดๆเลยเนาะทุกคนถ้าเห็นตัวจริง นี่ ถ้าเห็นตัวจริงนี่โอเคสุดๆเลย อันนี้ว่าผ่านะบปู ฮอดแล้ววันนี้นะโอ้ในที่สุดก็ฮอดผ่าแล้ว ระวังได้บึ้งคนทางล่างเลยได้เหรอนะ ย่างมาไวๆบ่ได้เรื่องได้ต้องบึ้งคนทางล่างพร้อม นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ย่างมาฮอดหน้าผาสุดเลยเนาะแต่ว่าห้ามเด็กน้อยเข้าไปเก้อหน้าผาเด้อเอ้ยเอาบ่รอน <laughs> บ่แม่นเดี๋ยวเอ้ยเอาบ่ได้ โดยที่เอ้ยกับบ่ฮู้ทางกันอู้งามงามงามยังบ่ได้ไปฮอดซ้ำงามขนาด อู้คักเลย โอ้ ห้ามห้ามห้ามยกไปเก้อเด้อ อู้คักเลย นี่เนาะมันจะลงไปนี่มันจะเป็นหน้าผาเลย นี่น้ำตกลงไปนี่ อู้ยามแรงคักว่ะ บ่ลงมาก็ได้อีล่านะอยู่พักนี้ฮะเอ้ยลงไปเบิ่งซื่อๆ ย่อ วู้ โอ้ บ่เคยมาสั้นมันนี่จะเทื่อวู้ นี่ทุกคน นี่นะ นี่อู้หน้าผานี่ โคตรคักเลย แต่ว่าไม่อยากไปใกล้นะคะวู้สั่นแท้สั่นว่า ปูปูปูยับไปใกล้ๆนี่คือเดี๋ยวเห็ดประเพิง ที่เด้อ เอองอยหน้าผ่านมา โอ้ นี่เนาะนี่ ทุกคน โคตรคักเลยแหละแม่เอ้ยอยากลงไปเบิ่งกล้องอะแต่ว่าเอ้ยย่านนะเดี๋ยวนี้นะบุ้งแม่ เออ บุ้งแม่ นี่ มันจะเป็นผาแบบนี้เนาะ ตอนนี้เราก็กลับมาเนาะทุกคนหลังจากที่เราไปชมวิวันนันได้เนาะ น้องยูอยากลงไปกล้องสุดๆเลยเนาะ โคตรคักเลยทุกคนน้องยูขอแนะนำให้ทุกคนเนาะ ถ้ามีโดรนมาเนาะน้องยูจะบินสูงๆเลยเว้ย อันนี้จะบ่มีโดรนเนาะมันจะบ่สวยงามปานใดถ้ามีโดรนได้นี่โอเค ตอนนี้ เราขึ้นมาหาแล้วบุ้งแม่เขาสิลงไปแบบนี้นะเขาก็สินั่งกินขนมท่าเขาว่าตัว <laughs> ตอนนี้เขาก็สิไปนำเขามือเลยเนาะคันว่าเขาไป ลองลงดูไป ว้าเลิกว่ะ เลิกเองว่ะ <laughs> นี่นะคะ สวยมาก โอ้ฮอน ตอนนี้กำลังลงมาที่มานี่จุดนี้เนาะ ไปนั่นบ่
ถ่ายว่า
พ่อมันก็สิว่าเกิบพอเดือดึกทิมตอนนี้เราลิ้นน้ำเพลินไปนะคะเกิบน้องแฟนต้าหาย
ไปเบิ่งกล้อง
เกิบหายเกิบหาย ตอนนี้เราต้องหาเกิบก่อน เดี๋ยวเราจะไปเจาะบ่อนนางงมเนาะตอนนี้ฮอนแหง พากันย่างมาหมดเลย ตอนนี้ย่างมาเป็นแถว เห็นบ่ เห็นบ่ <laughs> เกือบหาย เป็นเวรเกิดหาย โอ้ย เด็กน้อยเลือกเพิ่น โอ้ย คันมันตกบ่เห็นแล้ว มันตกผาแล้ว
ไปแล้ว บ่ มันตก มันอยู่หม่องเก่า มันไปบ่ได้ น้ำซันแฮงน่ะ ไปได้ ขนาดเกิบเฮายัง ถ่ายออกไกลๆ แน่
นี่ออกแล้ว
เป็นตัวอย่าง
ตัวอยู่จ้าเว้ย
เข้าตาเนาะทุกคน เวทเด้อ ตาน้อยโพดเนาะ <laughs> ตอนนี้เฮามาจุดใหม่เนาะ ก็คือว่าตอนแรกว่าสิบ่มาเนาะ บัดสุดท้ายก็ได้มาเนาะ มา นั่ง นั่ง เลิกบ่ โอ๊ย <laughs> ไม่กินน้ำแล้วบ่
นี่ไม่มีโฆษณานะคะ
<laughs> ก็คือเขายายอะไรกันนะคะเนี่ย น้ำอะไรบอม
เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ จอกนี่ก็ล้างน้ำแต่เทิงมาเนาะ เพิ่นอาบอยู่เทิง เอามาล้างอยู่ก่อน
<laughs> ປ້າ ລີບເລີຍ ເອົາໄຟ. ເອົາດີໆໄດ້ຢູ່.
ໄອ້ໂຢ ເລິກວ່າ.
ລອງຍ່າງມາໃຫ້ເບິ່ງດູ.
ລອງຍ່າງມາດູນະ.
ສະຕິກເສຍ. ນີ້ມັນເປັນຕະແຄບ.
ຖ້າຮັບເອົາເຮົາໄດ້ໄໝ?
ຄືບໍ່ລອດ ຄືບໍ່ໄດ້ຄວາມໂປ້
ມັນໄດ້.
ໄປ
ໂອ້ ໂຢ ເອົາດີໆນະ.
ລົງມາແລ້ວ
ບໍ່ຮັດກໍໄດ້ ບໍ່ຮັດກໍໄດ້ນະ. ຮັດແອວກໍໄດ້ນະຕາ ຮັດແອວກໍໄດ້. ອູ້ ສູຄັກບໍ່? ຄັກບໍ່? ຮັດແອວແລ້ວກໍລອຍໄດ້. ບໍ່ເປັນເດີ ມາເດີ.
ລົງແມ່ ລົງແມ່.
ເມື່ອກີ້ນີ້ຕີນອີນີ້ຫັ້ນນະ. ຄັກວະ ຄັກວະ ຄັກ ຄັກ. ດຽວນ້ອງບອມກໍຊິລອງລອຍເບິ່ງເນາະທຸກຄົນ.
ສະບາຍດີ
<laughs>
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍອາບນ້ຳມາແລ້ວເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດຄວາມຮູ້ສຶກອາບນ້ຳ?
ຕະຫຼົກເນາະ.
ໜາວ
ຈັກຊິທ່າໃດກໍມີ ກະເສຍ ໂຕກະເຈັບ.
ເກີບນ້ອງເອົາ ເກີບນ້ອງອັນແຟນຕ້າກະເສຍ ສະຕິກນ້ອງອຳໄພກະເສຍເນາະ ເສຍໝົດເລີຍ ແຕ່ຂອງເຮົາບໍ່ເສຍດອກ ຂອງເຮົາປອດໄພ.
พวกเราปลอดภัยดี ก็คือว่ามื้อนี้น้องบอมกับน้องยูกับหลายๆคนเนาะพาทุกคนมาอาบน้ำนี่ก็เป็นน้ำผาแซด <coughs> เราสกุลไม่สุข
ตาผาแซด
เออ
ตาดผาแซด
น้ำผาแซด
แล้วเราสิพากันขึ้นไปถึงเนาะทุกคน
ตอนนี้ตาดตอนนี้หูอึ้งเนาะลอยน้ำกินนี่หูอึ้งขนาดเลย
สิพากันขึ้นไปถึงเนาะบางเทื่อก็บ่ได้ค่ายเนาะเพราะว่าย่านติดลิขสิทธิ์เพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงดัง
แม่น
เฮาก็บ่อยากรบกวนเพิ่นแด่บ่อยากให้เพิ่นมอดเพลงนะ
อันมีโอกาสก็สิได้ถ่ายเนาะแต่ว่าอันนี้ยานติดลิขสิทธิ์แล้วก็เกรงใจเพิ่นแน่เราก็สิบ่ได้ถ่ายเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนน้องบอมน้องยูแล้วก็น้องหนิงน้องอภัยก็สิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะด้วยบรรยากาศพาทุกคนมาอาบน้ำผาแซดเนาะอาบน้ำตกตาดบ่ได้ตกตาด
ตาดผาแซด
อาบน้ำตาดผาแซดผาแซด
เต็ม ตาผาแซด ปีนหัว
คลิปนี้มันมีอย่างไรเนาะทุกคนค่ะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเขาเด้อ คลิปนี้เราก็สิขอลาทุกคนไปก่อนน้อยไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย